สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนลนะคะ ปักหลักสิบนะ สูตรปักหลักสิบปักหลักหน่วย จะมาตะจะมาจับสองตัวบนเนาะ สูตรปักหลักสิบนี้ยังไม่หลุดนะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะทุกคน หลุดจากสิบมาร้อยนะ งวดที่ผ่านมาเนี่ย หลุดจากสิบมาร้อยงวดที่ผ่านมา ได้สี่หกสอง เข้าหลักร้อยไม่มาหลักไม่มาหลักสิบนะ งวดที่ผ่านมา หลุด แต่งวดนี้ไม่รู้จะจะหลุดต่อหรือว่าจะเข้านะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดงวดที่สิบเอ็ดนี้หลุดมาอยู่หลักร้อย แต่มันก็ยังมาให้เห็นอยู่นะภายในสามตัวบนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตามต่องวดที่สิบ สอง งวดที่สิบสองนี้ได้ตัวนี้ ศูนย์สองแปด ศูนย์สองแปดจะมาจับคู่ใส่สูตรนี้ อาจจะมาจับคู่ใส่สูตรนี้นะทุกคน นี่เห็นไหม อันนี้ให้สไลด์ให้ดูเนาะ จะมาจับคู่ใส่สูตรนี้ สูตรนี้เป็นหลักหน่วย สูตรนี้เป็นหลักหน่วย สูตรนี้เป็นหลักสิบ ก็เดินต่อเนื่องมาตลอดแต่มาผิดงวดที่ผ่านมานี่หลุดนี่หลุดมาอยู่หลักร้อยสูตรนี้สูตรหลักสิบนี้ แต่สูตรหลักหน่วยนี่ยังไม่หลุดยังเดินต่อที่เดิมยังไม่เคลื่อนเนาะยังไม่เคลื่อนไปไหนงวดที่ผ่านมาก็เจ็ดแปดเก้าก็มาเก้า บน สูตรนี้มาร้อยสูตรนี้ถ้าจับคู่ก็หลุดเพราะมันเป็นสองเก้าเนาะ เลขออกสองศูนย์เก้า เนี่ยสูตรนี้หลุดมาอยู่หลักร้อยแต่สูตรนี้ยังไม่หลุด งวดที่ผ่านมาก็แซให้นะ งวดที่ผ่านมาแซให้สูตรนี้สูตรนี้ ทีนี้เราก็จะเอาสองสูตรนี้มาจับใส่กันเพราะมันเป็นสูตรปักหลักมันเพิ่งจะหลุดไปแค่งวดเดียวเองหลุดมาอยู่หลักร้อยเนาะ อย่างงวดนี้เราจะมาตามต่อ มันก็เดินดีมาตลอดเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูงวดนี้ว่า จะเข้าหรือว่าจะหลุด อันนี้ก็คือสถิติย้อนหลังนะระหว่างสองสูตร สูตรหลักสิบกับหลักหน่วย สถิติย้อนหลังนี่คือแสงอรุณจะมา สไลด์ให้ดูนะ หลักสิบนี่ได้สี่หกสองออกสี่หนึ่งหลักหน่วยนี่ได้ศูนย์หนึ่งสองนี่ก็เข้าหน่วยเข้าหนึ่ง สิบเข้าสี่อันนี้ก็คือ สี่ อ่า สี่หนึ่ง งวดต่อมาเลขออกแปดหกเจ็ด งวดนี้หลุดนะสูตรนี้หลุด สูตรหลักสิบนี้หลุดแต่ว่าสูตรหลักหน่วยหลุดสูตรหลักสิบนี้ยังเข้า ยังเข้าต่อเนื่อง อ่ะต่อมา ศูนย์สองแปดออกหกศูนย์หก ก็เข้าศูนย์ อ่ะเข้าศูนย์นี่นะ เข้าศูนย์แปดศูนย์หกหกหกสองก็เข้าหก อันนี้เข้าหก ต่อมา หกแปดสี่ก็เข้าหกหลักสิบ หกแปดสี่อีกก็เข้าหกหลักสิบ อันนี้คือหลักสิบ อันนี้สี่หกสองก็เข้าสี่หลักสิบ สองสี่ศูนย์ก็เข้าสองหลักสิบ สี่หกสองก็เข้าสี่หลักสิบ อันนี้แปดหกศูนย์ก็เข้าหกหลักสิบ งวดที่ผ่านมานี่หลุดจากสิบอ่ะอันนี้ หลักหน่วย ศูนย์หนึ่งสองก็เข้าหน่วย อันนี้หลุดอันนี้ หกศูนย์หกเก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้หลุด อันนี้ก็หลุด เพราะว่าหวยออกหกศูนย์หกอันนี้หลุดสองงวด งวดนี้ หกสองหกทางนี้ก็เข้าสอง เข้าสองหลักหน่วย นี่หลักหน่วย อันนี้ สามสี่ห้าก็เข้าห้าหลักหน่วย ศูนย์หนึ่งสองก็เข้าสองหลักหน่วย ศูนย์สี่สี่ก็เข้าสี่หลักหน่วย ศูนย์หนึ่งสองเข้าหนึ่ง หลักหน่วย สามสี่ห้าก็เข้าสามหลักหน่วย แปดหกสามก็เข้าสามหลักหน่วย งวดที่ผ่านมา สองศูนย์เก้าก็เข้าเก้าหลักหน่วยอันนี้คือหลักหน่วย อันนี้เข้าหลักหน่วย เข้าหลักหน่วยเข้าหน่วย เข้าหน่วย อันนี้เข้าหน่วย ก็เข้าหน่วย สองหน่วย ห้าหน่วย สองหน่วยสองงวดนี้หลุดนะสองงวดนี้หลุด หลักสิบนี้ยังไม่หลุดหลักสิบนี้ยังไม่หลุดหลักสิบ หกก็เข้าหลักสิบ ศูนย์หลักสิบ หกหลักสิบ แล้วก็หกหลักสิบ หกหลักสิบ สี่หลักสิบ สองหลักสิบ สี่หลักสิบ หกหลักสิบ มีงวดนี้ที่หลุด งวดที่ผ่านมานี่หลุดหลักสิบมาอยู่ร้อย แต่หน่วยนี่ยังไม่หลุด หน่วยนี่ยังไม่หลุดนะหลุดสองงวดตั้งแต่นู่นเลยเนี่ย หน่วยเนี้ย มางวดนี้อ่ะ งวดนี้ได้ตัวนี้ หลักสิบได้ตัวนี้นะงวดนี้ ศูนย์ สอง แปด หลักหน่วยได้ หก เจ็ด แปด ไม่รู้จะเข้าหรือว่าจะหลุดนะทุกคนงวดนี้นะมาจับคู่ดูกัน อันนี้มันเป็นสูตรปักหลักก็ว่าได้ เพราะงวดที่ผ่านมาก็ลงให้แต่มันไม่มาด้วยกันไงเออมันไม่มาหลักสิบไงเลยพลาดไป งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเข้าส่ง มาจับคู่ก็ได้สองเก้าเนาะแต่มันมาสองศูนย์เก้า สูตรนี้ไม่หลุดเราก็จะมาจับคู่สองตัว สองตัวบน สองตัวบน สองตัวบนตรงนะเพราะว่ามันมาตรงเนาะ สองตัวบนตรงนะคะทุกคน <coughs> สองตัวบนตรงก็ทั้งหมดก็จะได้เก้าชุดเนาะ จะมี สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็ เอาแทนที่จะจับศูนย์ก่อนนะอ่ะไม่เป็นไร ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด อันนี้ก็เป็นเพียงตัวเลขนะทุกคนการันตีให้ไม่ได้นะคะว่าจะเข้าหรือว่าจะหลุดเพราะฉะนั้นให้พิจารณาก่อนตัดสินใจทุกครั้งนะคะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะถ้ามีเลขดีเลขเด็ดเนาะ เพื่อแบ่งปันแนวทางค่ะแสงอรุณก็แบ่งปันแนวทางนะคะทุกคนไม่ห่วงค่ะ มีอันไหนก็งัดออกมาให้แบ่งให้หมด อันนี้ก็ว่ากันตามสูตรนะส่งตัวบนตรงนะเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าหลักสิบไม่หลุดหลักหน่วยไม่หลุดมันก็เข้าตรงนะทุกคน นี่จะมีสองหก สองหก สองเจ็ด สองแปดถ้าศูนย์มาก็จะเป็นศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดนี่เผื่อเบิ้ลเนาะ อ่ะมีแค่นี้นะคะอันนี้คือสองตัวบนนะทุกคน สองตัวบนนะคะเดี๋ยวชุดสรุปแสงลุนก็จะมาคัดออกอีกเนาะ จะมาคัดเอา เน้นๆออกให้มันเหลือน้อยที่สุดเนาะวันที่สรุปนะทุกคนติดตามไว้นะคะ วันที่สรุปจะมาสรุปคัดตัวเน้นให้จะไม่ให้มันเหลือเยอะเนาะให้เหลือน้อยที่สุด อันนี้ก็คือส่งตัวบนงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เอ้ยสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ